สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินชีวิตคู่ครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนที่โสดสนิทในด้านสุขภาพโชคลาภนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปหรือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายของคุณจะบอกหรือเตือนอะไรก็ขอให้บอกมาทางไพ่ของหมอเนาะอันดับแรกนะคะ หมอต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะเพราะหมอยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะคะวิดีโอจะมีภาพสั่นไหวมากเกินไปทำให้คุณเวียนหัวได้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีส่งเสียงดังบ้างหรือมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้หรือการอัปโหลดวิดีโออาจจะมีกระตุกบ้างนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะวันนี้อธิษฐานจิตให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดก่อนทุกครั้งนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ของคนที่เกิดวันพุธประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ว่าจะบอกกล่าวอะไรบ้างในเดือนนี้ หรือว่าเม้นรับพลังงานในด้านใดบ้างนะคะ หรือท่านจะเตือนอะไรบ้างก็ขอให้รับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะอันดับแรกนะคะ โอ้ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะสวยนะคะ อืม อ่ะอันดับแรกสิ่งที่หมอเห็นนะคะ ในเรื่องการงานใครที่ทำงาน create ทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ด้านการสื่อสารออนไลน์นะคะยูทูบเบอร์อะไรก็ได้นะคะ หรือว่าการทำงานด้านออนไลน์เสื้อผ้าหน้าผม ความสวยความงามทุกชนิดเลยหรือออฟฟิศนะคะ เกี่ยวกับด้านการ ดูดูแลสุขภาพ นะคะ ด้านดูแลสุขภาพฟิตเนสอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ที่เป็นโค้ชสอนอะไรต่างๆนะคะ ในเดือนนี้การงานคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือบางคนจับโปรเจกต์ใหม่งานใหม่อะไรที่เรารอไว้หรือเรากำลังตามความฝันตัวเองก็ได้ในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะพุ่งเป้าในการพุ่งชนงานที่เราต้องการจะทำเนื้อมีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะ หรือการติดต่อ connect จาก ต่างชาติต่างภาษาหรือว่าทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อสารออนไลน์โดยตรงอาจจะไปดังถึงต่างประเทศได้นะคะ ในไพ่ใบนี้เนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ แล้วก็ระวังอารมณ์ความรู้สึกตัวเองหรือบางครั้งถ้าเกิดทำงานร่วมกับบุคคล หรือว่าเราเราเป็นเจ้านายเขาหรือเป็นลูกน้องก็ตามให้ระวังเจ้านายควบคุม control จะมีความรู้สึกโดนกดดันหรือมีกฎระเบียบมากเกินไปบางครั้งก็ต้องลดละตรงนี้บ้างนะคะ ผ่อนคลายตัวเองบ้างถึงจะดีนะคะ หรือบางคนบางกรณี ถ้าเกิดมองหางานใหม่คุณมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จหรือว่าการไปสมัครงานได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ ตอนแรกอาจจะไม่ใช่ ไปสมัครครั้งแรกไปสมัครครั้งสองเขาอาจจะรับขึ้นมาก็ได้นะคะ ครั้งแรกอาจจะยังไม่เป็นผลเนาะสิ่งที่หมอเห็นชัดนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอ่ามาดูในด้านของ คนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้จะมีความรู้สึกว่า ค่อนข้างให้เกียรติคู่ชีวิตเรามากขึ้นนะคะหรือมีโอกาสที่จะไปฮันนีมูนบางคนบางกรณีฮันนีมูนครบรอบแต่งงานก็ได้นะคะหรือมีของขวัญของกำนันอะไรต่างๆหรือว่าวางแผนว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะหรือว่าพาแฟนไปเปิดหูเปิดตาลักษณะประมาณนี้หรือแผนกันไว้หลายปีแล้วยังไม่ได้ไปก็ได้นะคะปีนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลในครอบครัวหรือมีความสุขกับเรื่องคู่รักครอบครัวมากขึ้นในบางกรณีที่เกิดมีความรักมีคนรักอยู่แล้วแล้วยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานหรือสวมชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวถ่ายรูปสตูดิโอก็ได้ถ้าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาคุณมีโอกาสที่แบบ booking เนาะก็คือการสวมแหวนการขอเป็นแฟนกันหรือแบบปุ๊บปั๊บแต่งงานแบบฉับพลันก็ได้ในเดือนนี้นะคะสิ่งที่หมอเห็นเนาะเป็นพลังงานด้านที่ดีค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะมีความโดดเด่นในโลกโซเชียลออนไลน์แต่เราต้องระวังนะคะเราอาจจะตกไปเป็นมือที่สามเขาหรือเขาตกมาเป็นมือที่สามของเราก็ได้บางกรณีบางคนนะคะอาจจะมีตัวเลือกมีคนเลือกเข้ามาเยอะจนรู้สึกว่าปวดหัวแทนนะคะเนื้อหอมมากเกินไปนะคะบางคนบางกรณีนะใครที่ไปลงพลักหน้าทองมาหรือว่า หาไปสักสาริกามาก็ได้นะคะจะมีคนเข้าหาเยอะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่โสดไม่สนิทนะคะอาจจะได้เงินมาจากการดูแล support ในด้านนี้ก็ได้สิ่งที่หมอเห็นนะคะเม็ดรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เลือกดีๆนะคะชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตคู่ในปีนี้ก็ได้นะคะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถ้าเกิดคุณเริ่มต้นใหม่ไปแล้วหรือว่ากำลังมีคนใหม่เข้ามาคุยคนเก่าจะวนกลับมานะคะลักษณะเหมือนหมาห่วงก้างเนาะต้องระวังไว้นิดนึงรักและให้เกียรติตัวเองนะคะพึ่งพาตัวเองได้เป็นสิ่งที่ดีนะคะคนเราต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองเราจะไปหวังพึ่งคนอื่นอย่างเดียวไม่ใช่แต่ถ้าใครได้เจอคู่ที่ดีนะคะศีลเสมอกันก็หมอก็ดีใจด้วยนะคะคุณอาจจะเปิดใจในเดือนนี้สำหรับคนที่โสดสนิทนะคะเพราะมีโอกาสที่แบบคนใหม่เข้ามาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าคนเก่าแต่คนเก่าเกิดการเสียดายนะคะอาจจะพูดหรือว่าเข้าหาเรามากขึ้นอยากจะเข้าหาเราอยากจะให้ความรู้สึกดีๆกับเราก็ได้แต่คุณอาจจะยังไม่มีความพร้อมณช่วงนี้ตอนนี้ก็ได้นะคะสิ่งที่หมอเห็นเนาะอ่ามาดูในด้านของสุขภาพร่างกายนะคะระวังออฟฟิศซินโดรมการปวดเมื่อยนะคะช่วงหัวเข่าหัวไหล่นะคะเป็นต้นเนาะที่หมอเห็นนะคะและในด้านของเส้นเอ็นเนาะต้องระวังการอักเสบนะคะดูแลตัวเองดีๆถ้าออกกำลังกายก็อย่าหักโหมมากเกินไปเนาะสิ่งที่หมอเห็นค่ะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะมาดูในด้านของการเงินนะคะการเงินโชคลาภอาจจะเข้ามาในการเดินทางไกลเช่นกันหรือคู่ให้โชคเช่นกันนะคะหรือบางคนบางกรณีอาจจะได้สายงานใหม่อะไรใหม่ๆโชคก็จะเข้ามาจากการการเงินการงานที่เราทำอยู่นะคะอาจจะมีความโชคดีมากขึ้นสิ่งที่หมอเห็นนะคะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะมาดูในด้านของ อ่าหมอจะบอกว่าไงนะคะในด้านเตือนในการทำบุญเนาะหมอต้องเห็นแล้วว่าเจ้ากรรมนายเวรอาจจะมีบางอย่างที่ยังติดตามเราอยู่หรือความรู้สึกที่เรายังมีความเครียดความกังวลนะคะเวลาไปทำบุญสวดมนต์ไหว้พระหมอจะแนะนำว่าสวดปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ได้แต่ขอให้ด้วยความสงบสักวันละห้านาทีนะคะแล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรถ้ามีโอกาสไปถวายนะคะก็คือหมอจะบอกว่าไงไม่ใช่การถวายหมายถึงว่าการแบ่งปันนะคะในด้านของเสื้อผ้ารองเท้าอะไรที่ไม่ใช้นะคะให้กับบ้านพักหรือว่าเด็กยากจนหรือว่าเด็กที่ บ้านเขาเรียกอะไรนะ บ้านสงเคราะห์นะคะ สงเคราะห์เด็กอะเนาะที่เด็กที่ไม่มีพ่อแม่อะค่ะ คุณทำตรงนี้แล้วเงินการเงินการงานคุณที่ติดขัดมันก็จะดีมากขึ้น แต่รวมถึงพลังงานด้านบวกในใจ คุณต้องคิดดีทำดีปฏิบัติดีด้วย เพราะบางคนจะเครียดกดดันเรื่องการงานมากเกินไปก็จะไม่ค่อยดีนะคะ ลดความผ่อนคลายในตัวเองก่อนนะคะ หาเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อนเหมือนที่หมอบอกค่ะ น้ำตกภูเขาทะเลไปได้หมด หรือบางคนบางมีแรง support มากก็ไปเดินทางต่างประเทศก็ได้ที่หมอเห็นนะคะ อาจจะมีความโชคดี บางคนบางกรณีเดินทางอาจจะเจอพบเจอคู่คนที่ใช่ศีลเสมอกันขึ้นมาได้เช่นกันนะคะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีเนาะสิ่งที่หมอเห็นนะคะ ให้เกียรติตัวเองรักและซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน เราก็จะเจอคนที่ดีรักและซื่อสัตย์กับเราเช่นกันนะคะ หมอเชื่อว่าลูกดวงของหมอทุกคนคิดดีทำดี คุณจะต้องได้สิ่งที่ดีๆเข้ามา ขอให้มีโชคลาภพลังงานในด้านบวกนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะ ขอให้ปลดหนี้ภาระหนี้สินและพบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ